أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. من นุนตาเจกับยานะครับอิดอกมันกุนะอะไรเข้ากันของเสียงสองมีสี่ตัวยาวมันยัชยาเชนยัชตัวเชนพ่นลมกระจายลมนะครับตัวยิมยิมเชนยาอยู่ที่กลางลิ้นนะครับฟะตัวฟ้าปลายฟันบนปลายฝีปากล่างตัวอีลำคอส่วนกลางฟะชาตัวเชนพ่นลมกระจายลมชาสั้นฟายาวสองอาสั้นตัวอีลำคอส่วนกลางอาตันสระสองเจอกับฮาเล็กนะครับอิฮาร์อาชัดเจนไม่หนองเสียงไม่กระดกลิ้นตันฮาสั้นซาสั้นฮานะครับพ่นลมฮาสั้นฮาพ่นลมซาพ่นลมฮาซานะนาพ่นลมไตสระสองเจอกับยาอิดกอมันกุนะอะไรเข้ากันหนองเสียงสองมีสี่ตัวยาวามินุยาสั้นคุ้นตัวครับอยู่ที่โคนลิ้นพ่นลมคุ้นนูนตาเจอกับลาอิดกอบิลากุนะอะไรเข้ากันไม่หนองเสียงมีสองตัวลางกับรอลาสั้นฮูยาวสองนะครับ มัสซีละนะครับกอซีรอนะครับอามัสซีละกอซีรอยาวแบบธรรมดายาวสองนาสั้นซียาวสองตัวซอสซอสซินจะอยู่ที่ช่องลิ้นหรือช่องปากตัวซอสนับตั้งหนาตั้งอ้วนนะครับแล้วก็ซอสเนี่ยเสียงคล้ายสปีกก็คือเสียงคล้ายกับเสียงห่านโซฟิตนะครับนาซีซียาวสองบูมสระสองเจกับมีมอิดากอมันกุนะอะไรเข้ากันหนองเสียงสองมีสี่ตัวยาวามินุมินนูนตาเจกับฮาอิฮาร์อาจจะเจมินหนองเสียงมินฮาอยู่ตัวมินฮานะครับวาสั้นไม่นูนตาเจกับยาอิดากอมันกุนะอะไรเข้ากันหนองเสียงสองมีสี่ตัวยาวามินุวาไม่ยัชตัวเชนพ่นลมกระจายลมยัชฟะตัวอีลำคอส่วนกลางชาสั้นชาฟาฟายาสองชาฟาอาตัวอีลำคอส่วนกลางอาตังสระสองเจกับซีนอีกฟ้าซ่อนสระจุดสองจอตัวซีนตังไซตัวซีนพ่นลมเป็นสะกดกับตัวยาบนยามีตัชดีดในความเสียงไซยีสั้นอาสั้นอาใจสระสองเจกับยาอิดากอมันกุนะอะไรเข้ากันหนองเสียงสองมีสี่ตัวยาวามินุไตยายาสั้นยากุลนุนตาเจกับลามอิดากอมิลากุนะอะไรเข้ากันไม่หนองเสียงมีสองตัวลามรอลาลาสั้นฮูยาสองกิฟ ตัวกำอยู่ที่โคนลิ้นบนลมนะครับตัวฟ้าบนลมด้วยกิฟลุมสระสองเจกับมีมอิดากอมันกุนะอะไรเข้ากันหนองเสียงสองลุมสระสองเจกับมีมนะครับลุมมินฮาหยุดวาสั้นกายาสองวากานัลลอฮ์นำชิตลานำหน้าด้วยกับฟัตฮะชีของเรานะอ่านเป็นลอลอฮูสั้น อาตัวอีลำคอส่วนกลางลายาวสองคุณตัวกราฟพ่นลมนะครับไปสะกดกับลามกระโดดลีสั้นชัยนะครับบนยามีสุกูลก่อนนะยาเป็นฟารานุนชัยอิมสระสองเจกับมีวิดาความกุณาอ่านให้เข้ากันหนึ่งเสียงสองมีสี่ตัวยาวมินุมูสั้นมูตีมูตีตานะครับอากีสองตาหยุดบนสระฟาตเรียกมาอิวัดยาวแค่สองวาสั้น อีสั้นนะครับลาตัวดานนะครับอย่าซาเนี่ยฮุยฮาเล็กลำคอส่วนกลางไปสะกดกับตัวยะนะครับฮุยยียีสองยีตุมมิมตาเจอกับบะอิคฟาชฟวีนะครับหน่วงเสียงบีสั้นตาสั้นบีตาฮีฮีฮาลิกลำคอส่วนกลางไปสะกดกับตัวยาบนยามีตัชดีอยู่กับยียานิดหนึ่งฮียายาสั้นติงสระสองเจอกับฟ้านะครับอีกฟ้าสั้นสระสองเจอตัวฟ้าฟ้าสั้นฟ้าให้ฮาลิกลำคอส่วนกลางฟ้าให้ยูยูสองบีสั้นบีอะฮาลิกลำคอส่วนกลางลมแห้งลมแห้งแห้งบีอะซาซาสั้นนะสั้นบีอะซานะมินนุนตาเจอกับฮาอิฮาชัดเจนฮาจะได้สามแบบสองสี่ห้ามัดยาอิดมุนฟาซินนะครับเอาอ่านะครับบนว่ามีสุกุลก่อนหน้าว่าเป็นฟ้ามุนเอารุด อ่าตรงนี้รอหนานะครับรอมีดอมมะอยู่รอหนารุดดูดูสองดูฮาอินนะครับบนนูมีตัชดีดหน่วงเสียงวาญิบุนกุนะอินนัลลอฮะ นำชื่อตัวเรานำหน้าด้วยฟาราชื่อของเรานั้นอ่านเป็นลอฮาสั้นกายาวสองนาสั้นอาสั้นกานะอาลาลายาวสองคุลตัวกราฟอยู่ที่โคนลิ้นนะครับคุลคุลลีลีสั้น ชัยกุลลีชัยตัวเชียร์บนลมกระจายลมบนยามีสุกุลก่อนหน้ายาเป็นฟาราชัยอินอินอ่านะครับอ่าสระสองเจอกับฮาลิกอินฮาร์อ่าชัดเจนไม่ลงเสียงไม่กระดกลิ้นฮาฮาลิกลำคอส่วนกลางฮาซีฮาซีบาอยู่บนสระฟาไตมะอิวัดยาแค่สองอัลลอฮ์นะอย่าไปอ้นอัลลอฮูฮูสั้น นะครับลานะครับลาจะได้สามแบบสองสี่ห้ามัดยาอิดมุฟาซินนะครับอีสั้นลายาวสองฮาสั้นอิลลาอินกระดกลิ้นอิลลาฮูตรงนี้เวลาหยุดก็ให้วาวตายหยุดว่าฮูอย่าไปหยุดว่าฮูว่านะครับฮู ยาวฮู ลาสั้นยัดยะนะครับตรงนี้ยากับยิมอยู่ติดกันระวังให้ดีมันจะต้องที่บอกว่าระวังให้ดีเพราะว่าบางครั้งเราจะไปเผลอเป็นลายัดยะยัดยะไม่ได้นะครับลายัดยะยัดยะนะครับออกตัวยาก่อนและตัวยิมอยู่หลังสะท้อนเบาของกลสุรอมาสั้นอันมุนูมีตัชดีดงเสียงวายิมุนานาสั้นคุมมีมตาเจกับฮัมซะอินฮาชฟวีอัชตัวมีมนะครับอีสั้นลายาวสองยาวบนว่ามีสุกุลก่อนหน้าเป็นฟ้านุ่มนวลยาวมิล นะครับอ่ามีมเป็นสะกดกับลามนะครับลามกอมารีนะครับมิลตีสั้นตัวกอบอยู่ที่โคนลิ้นนะครับหนายายาวสองมาสั้นตีสั้นมาตีลายาวสองรอยบนยามีสุกุลก่อนหน้ายาเป็นฟาอะนะครับอ่านุ่มนวลนะครับตรงนี้รอหนานะครับบาบาบาสั้นบาฟีอ่าตรงนี้หยุดฟี นะครับก็ลงไปที่ลำคอส่วนลึกนะครับวาสั้นวามันนะครับนูนตาเจอกับฮัมซะนะครับนูนตาเจอกับฮัมซะอิทฮาร์อาจจะเจนไม่หนงเสียงนะครับมีสิทธิ์ตัวยงวามันอัสตัวซอตั้งหนาตั้งอ้วนอัสนะพ่นลมด้วยดาสั้นกูสั้นดากูมีสั้นมีนัลลอฮินำชื่อตรงนั้นนำหน้าโดยฟาราชื่อของเรานั้นอ่านเป็นลอฮีสั้นฮาลิกลำคอส่วนกลางฮาดีดียาสองฮาดีซาอยู่บนสระฟาไตมานิวัตยาสองนะครับศอดะกัลลอฮุอะซีม